ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการการประเมินผลการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับเงิน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านทับร้าง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขตสอง โรงเรียนบ้านทับร้าง ตั้งอยู่เลขที่ สองสองเก้า หมู่ที่ ห้า ตำบลบ่อทอง อำเภอบ่อทอง จังหวัดชลบุรี เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดเล็ก จัดการเรียนการสอนเป็น สาม ระดับ คือ ระดับก่อนประถมศึกษา ระดับประถมศึกษา และระดับมัธยมศึกษาตอนต้น รับนักเรียนในเขตพื้นที่บริการ สอง หมู่บ้าน คือ หมู่ที่ สี่ บ้านหนองจระเข้ หมู่ที่ ห้า บ้านทับร้าง โรงเรียนบ้านทับร้าง อยู่ห่างจากตัวอำเภอบ่อทอง เป็นระยะทาง สิบสอง กิโลเมตร และอยู่ห่างจากตัวจังหวัด เป็นระยะทาง เจ็ดสิบ กิโลเมตร มีเนื้อที่ทั้งหมด ยี่สิบสาม ไร่ ภายใต้การบริหารจัดการศึกษา โดยนางสาวสวิตาประเสริฐสาร ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทับร้าง มีข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น สิบแปด คน เป็นข้าราชการครูจำนวน สิบห้า คน ครูอัตราจ้าง สอง คน ครูธุรการ หนึ่ง คน และนักการภารโรง หนึ่ง คน มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น สามร้อยห้าสิบสอง คน เป็นระดับชั้นอนุบาล หกสิบเจ็ด คน ระดับชั้นประถมศึกษา สองร้อยสิบสอง คน และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น เจ็ดสิบสาม คน โรงเรียนบ้านทับร้าง มุ่งเน้นจัดการศึกษาให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา โดยพัฒนาผู้เรียนให้เป็นมนุษย์ที่มีความสมบูรณ์ ทั้งด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และจิตใจ ตระหนักถึงการเป็นพลเมืองไทย และเป็นพลเมืองโลกที่ดี มีคุณธรรม ยึดมั่นในการปกครองตามระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เป็นผู้นำทางวิชาการ เก่งการอ่านคิด วิเคราะห์ เขียน ชำนาญการใช้เทคโนโลยี สืบสานประเพณีวัฒนธรรมไทย มีใจรักสิ่งแวดล้อม มีจิตสำนึกในการอนุรักษ์วัฒนธรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่น และภูมิปัญญาไทย น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยยึดหลักการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สภาพบริบทโรงเรียนบ้านทับร้าง ตั้งอยู่ในพื้นที่ทำเกษตรกรรม บริเวณใกล้เคียงโดยรอบโรงเรียน ได้แก่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพทับเจริญ วัด ตลาด คนในชุมชนส่วนใหญ่ ประกอบอาชีพเกษตรกรรม สวนยางพารา เลี้ยงสุกร และร่อนทอง คนในชุมชนส่วนใหญ่ นับถือศาสนาพุทธ จากสภาพแวดล้อมสังคมที่เปลี่ยนแปลงอย่างมาก ในปัจจุบัน โลกมีการติดต่อสื่อสารกันได้อย่างรวดเร็ว ข้อมูล เทคโนโลยี และสื่อดิจิทัล มีทั้งข้อดีและข้อเสีย ซึ่งเป็นประโยชน์และโทษในเวลาเดียวกัน เนื่องจากในปัจจุบันสื่อมีการนำเสนอเรื่องราวที่มีประโยชน์ และเรื่องราวที่เป็นอันตรายต่อสังคม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดการเลียนแบบพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม และนำไปสู่การก่ออาชญากรรมระดับชาติ หนึ่งในปัจจัยที่สำคัญของปัญหาดังกล่าว คือปัญหายาเสพติด ที่ในปัจจุบันกลุ่มผู้ค้ายาได้พัฒนารูปแบบของยาเสพติด และช่องทางของการส่งยาเสพติดมีกลุ่มเป้าหมายที่หลากหลาย มีผู้เสพที่มีแทรกซึมอยู่ในระดับเยาวชน ซึ่งสถานการณ์ดังกล่าวเป็นที่น่าเป็นห่วง ต้องได้รับการป้องกันและแก้ไขอย่างเร็วที่สุด โรงเรียนบ้านทับร้าง ได้ดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดโดยมีผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ ห้า มาตรการ ดังนี้ มาตรการที่หนึ่ง มาตรการด้านการป้องกัน โรงเรียนดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โดยห้องเรียนสีขาว มีแผนผังห้องเรียนสีขาว ภาพกิจกรรมนักเรียนแกนนำสี่ฝ่าย บอร์ดให้ความรู้ห้องเรียนสีขาว และมีการสรุปการดำเนินงานห้องเรียนสีขาว โรงเรียนมีการจัดทำประกาศมอบเกียรติบัตรให้กับห้องเรียนสีขาวระดับดีเด่น มีการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เจ็ด มาตรการ ได้แก่ หนึ่ง การกำหนดนโยบายสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สอง การบริหารจัดการในสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สาม จัดสภาพแวดล้อมในสถานศึกษา สถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สี่ สอดแทรกเรื่องบุหรี่ไฟฟ้า บุหรี่ธรรมดา และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ในการเรียนการสอนและกิจกรรมนอกหลักสูตร ห้า มีการร่วมมือของนักเรียนในการขับเคลื่อนสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ หก ให้การดูแลช่วยเหลือนักเรียน ไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เจ็ด มีการจัดกิจกรรมร่วมกันระหว่างสถานศึกษา ชุมชน โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ เพื่อป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท เช่น กิจกรรมเดินรณรงค์วันต่อต้านยาเสพติดโลก กิจกรรมการแข่งขันกีฬา กิจกรรมวันภาษาไทย กิจกรรมอบรมโครงการค่ายพุทธบุตรปฏิบัติศีลห้า ปฏิบัติธรรมในสถานศึกษาป้องกันยาเสพติด มาตรการที่สอง มาตรการด้านการค้นหา โรงเรียนดำเนินการจัดเก็บข้อมูลนักเรียนรายบุคคล ทุกระดับชั้น และมีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกภาคเรียน มีการคัดกรองจำแนกนักเรียน เป็นกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด กลุ่มค้า มีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด ยาเสพติด ในระบบคาทัสทุกปีการศึกษา มาตรการที่ สาม มาตรการด้านการรักษา โรงเรียนมีนโยบายในการบำบัด รักษา และส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุข มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานบำบัดและรักษา มีขั้นตอนการดำเนินงานบำบัด มีเครือข่ายในการบำบัดรักษาและส่งต่อ และรายงานผลการดำเนินการบำบัด รักษา ส่งต่อ โรงเรียนมีการประกาศจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์ มีการกำหนดขั้นตอนการดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์ และมีการรายงานผลการดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์ มาตรการที่ สี่ มาตรการด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนมีตู้เสมารักษ์ แพลตฟอร์มออนไลน์ เช่น เฟซบุ๊ก ไลน์ ในการรับเรื่องร้องเรียน มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการในการเปิดตู้เสมารักษ์ และดูแลแพลตฟอร์ม รับเรื่องร้องทุกข์ทางออนไลน์ มีแบบบันทึกการรับเรื่องปัญหายาเสพติด บุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาทในโรงเรียน มีการรายงานผลการดำเนินงานแก้ปัญหาในเรื่องที่ได้รับร้องเรียน โรงเรียนมีการประกาศจัดตั้งชุมนุมเสมารักษ์ มีเอกสารการรับสมัครนักเรียนเข้าชุมนุม มีการดำเนินกิจกรรม และบันทึกการจัดกิจกรรมของสมาชิกชุมนุมเสมารักษ์ และมีการสรุปผลการจัดกิจกรรมชุมนุมเสมารักษ์ มาตรการที่ ห้า ด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนมีนโยบายยุทธศาสตร์ และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน สาม ระดับ ได้แก่ คณะกรรมการอำนวยการ คณะกรรมการดำเนินงาน และคณะกรรมการห้องเรียนสีขาว โรงเรียนมีคณะกรรมการดำเนินงาน และมีห้องปฏิบัติการโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติด และอบายมุข มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการรับผิดชอบ ห้องปฏิบัติการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติด และอบายมุข มีขั้นตอนการดำเนินงาน และบันทึกการใช้ห้องปฏิบัติการ โรงเรียนมีการจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับภาคีเครือข่าย มีการกำกับติดตามประเมินผล และรายงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการกำกับติดตาม มีปฏิทินกำกับติดตามและประเมินผล มีบันทึกและรายงานกำกับติดตามและประเมินผล จากการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ ห้า มาตรการ ส่งผลให้นักเรียนโรงเรียนบ้านทับร้าง ห่างไกลจากยาเสพติด บุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ปลอดจากการเสพสื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท นักเรียนได้ทำกิจกรรมที่หลากหลายในโรงเรียน ทั้งทางด้านวิชาการ ด้านนันทนาการ และด้านวิชาชีพ ทำให้นักเรียนมีความสุขกับการเรียน ปลอดภัยจากยาเสพติดและอบายมุข ซึ่งในอนาคตจะส่งผลให้นักเรียนโรงเรียนบ้านทับร้าง เป็นเยาวชนที่ดีของชาติต่อไป ขอขอบคุณค่ะ